สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดเพลงหนึ่งกลุ่ม เอาแบบที่ไม่โดนลิขสิทธิ์
I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. Wanna be on the cover of Forbes magazine.
มา เริ่มเลย
Next to Oprah and the Queen.
อแมนดา
Every time I close my eyes,
หนึ่ง
I see my name in shiny
ไหนอะรับได้ไหมอะแป๊บนึง
different city every night.
แล้วกด request มาไม่ใช่หรอ เข้าได้ปะไม่ได้แล้วหรอ อะไรของน้องเขา สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ไหนอะทำไมด้าไม่มา เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆโรงแรม แล้วก็เจอ อาหารญี่ปุ่น ฉันกดรับแล้วอ่ะแม่ ก็เลยซื้อมาลองมากิน เพราะว่าไม่ได้กินนานมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะแมนด้า อินไว้ แล้วให้ด้าเป็นคนกดรับไปแล้วมันรับไม่ได้
I see my name in
ได้เหรอ
อันยอง ต้องเอาเข้าปากเลยกิน
นี่ไง
แฮว
สู้สู้ค่ะ
ว้ายยอม
โอ้ยทำไมกันน่ะ
ผมเท่านั้นผมเท่านั้น
สวยมากสวย
สวยมาก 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 แพรสวยมากแพรสวยมาก
นี่มันเป็นการบูมให้นะคะ
เอาอีก
กำลังใจไปจากไทยอะไรนะ
อย่าหยุดเอาอีก เอาอีกชอบ เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกวะ
แพรสวยมาก แพรมงแน่ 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 แพรมงแน่
โอเคหยุด เลิกเล่นอะไรกันอยู่
เพื่อนทำได้เพื่อนสวยมาก
ทำอะไรกันน่ะ
ส่งไปจากทางไกล
เป็นกำลังใจให้นะคะ
วันนี้มีคนอยู่
ขอบคุณค่ะโอ้โหคนดู 3,000 คนไปเลยงงมาก
ฮัลโหลครับ วันนี้ไม่มี
เจแล้วมันเห็นบอกว่างง
วันนี้ไม่มีใครอยู่ครับ
สู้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 
ต้องเป็นพรุ่งนี้ หลังเที่ยง
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ทำได้
ได้แน่นอน
อะไรนะ
ทำอะไรกันอยู่
ฟังทุกวันไม่มี
มากินข้าวกัน
กินข้าวอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก่อนงง
ฉลองวันเกิดแม่เอ็มพี่เบียร์
Happy birthday ย้อนหลังทุกคน
เดี๋ยวค่อยมา
ขอบคุณค่ะ
อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่าต้องอยู่ต่อไง
ต้องอยู่ต่อ 1 ปี
เออ
จะฉลองกันอีกทีปีหน้านะเจอกันปีหน้า รอได้
รอได้รอได้
สาธุ
สา
โอ้ยคิดถึงทุกคนเลยคิดถึงทุกคนเลย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมาฉลองนะเพื่อนนะทุกคนรออยู่
ปีหน้านะ ปีหน้านะ
ปีหน้าปีหน้า
จะลอง
สู้เขาไปเหยง
สู้เขาสู้เขา
ลูกเขาก็เย่น้องมงมาฝากด้วยนะ
ได้ค่ะแม่
รอ
เป็นกำลังใจให้
ฟังไม่ไหว
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณทุกคน
ได้เลยเพื่อนอะแค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินบอก
แค่นี้แค่นี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายทุกคน enjoy
love you
บ๊ายบายนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะแม่บ๊ายบาย โอ้ยน่ารักสุดๆแต่ละคน น่าเอ็นดูเนี่ยอแมนด้าไปแล้วเดี๋ยวคนจะเหลือประมาณหลักร้อยเช่นเดิม เมาต่อเรื่องของเราก็คือวันนี้ไป ไหนมาไปซ้อมมาเมื่อเช้าค่ะแล้วก็ความเศร้าของวันนี้คือเพื่อนๆป่วยกันหลายคนมาก แบบปวดหัวมีปัญหาเรื่องท้องไส้เป็นไข้มันน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็คือ ค่อนข้างที่จะ ดึกค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงกันพอสมควรนอนดึกตื่นเช้าแล้วก็บางคนก็อาจจะนี่คิดว่าน่าจะมีความเครียดเพราะว่ามันเป็นวันนี้มันเป็นเมื่อวานกับวันนี้เป็นวันที่เขาต้องแบบว่า สัมภาษณ์ ห้องดำซึ่งคิดว่าความเครียดความกดดันมันก็น่าจะไปทำให้แบบว่ามันยิ่งเพิ่ม ยิ่งทำให้ร่างกายมันป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซ้อมกันแค่ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ทีนี้ก็กลับมาบางคนก็ต้องเตรียมตัวเข้าห้องสัมภาษณ์ต่อแล้วก็บางคนก็อย่างนี้เสร็จแล้วก็คือจอยแล้วก็เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้ว ช้อปปิ้งอีกแล้วจ้ะแม่เพราะว่าไม่มีอะไรทำอยากใช้ตังค์ มันว่าง จริงๆก็ไปซื้อแบบของ snack มาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเจอเป็น freeze เป็นแบบอาหารญี่ปุ่นแบบแช่แข็งมาก็เลยไม่เห็นแล้วก็อยากทานเพราะว่าไม่ได้ทานหลายวันแล้วมันก็รสชาติแบบ ก็คือของแช่แข็งอะเนาะ ก็คือของแช่แข็ง กินได้ ให้พอหายยาก อร่อยไหม ก็ไม่ มันก็คือแช่แข็ง แล้วก็เดี๋ยวรู้ เขาจะมีดินเนอร์วันที่ เอ้ย วันที่อะไรดินเนอร์ ตอนบ่ายโมงครึ่งอีกประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงไปทานข้าว อันนี้คือทานแบบกรุบกริบลองชิมดูเฉยๆแม่จะมาแล้วว่าดีใจอ่ะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จไปซ้อมต่อ ซ้อมเสร็จวันนี้ไม่ดึกมากก็เดี๋ยวกลับมาพักมาผ่อนมาใดๆ พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้า โอ้ยพรุ่งนี้ prelim แล้วทุกคน พรุ่งนี้ preliminary แล้ว ยายนุก สู้ๆนะ อยู่ทางนั้นน่ะ เป็นกำลังใจให้ติดตามอยู่ จำที่เราคุยกันไว้ให้ได้นัชชา So anybody who asking about Miss Vietnam, my fur, she is sick, she have a stomach problem, and I think she going to the hospital today, not sure. I hope she feeling better now. So that's why if she have been disappoint, I mean disappear for during this day, so just so you know, she is not feeling good. อยากกินส้มตำไหม เฉยๆอ่ะ ยำก็เฉยๆ อยากกินมาม่า อยากกินเมนูเส้นๆ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย อยากกินข้าวไข่เจียว แค่นั้นเลย final วันที่15ค่ะ final วันที่15 Prelim อ่ะ ไม่รู้ว่ากี่โมง แต่คิดว่าก็คงจะเป็นช่วงเย็น แบบ6 โมง1 ทุ่มของเวลาที่นี่ ก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนของที่ไทย คือตอนนี้ทุกอย่างเวลาเขาคืออัปเดตกันเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยอะมันไม่ได้แบบเป็นวันๆไป ก็คิดว่าเขาน่าจะแจ้งคืนนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกัน ก็เลย How do you like Miss Czech Republic? She is my favorite. She is like doll, baby doll. I love her so much. มงมงมงรอชุดประจำชาติลงให้ดูยังคะ ชุดประจำชาติน่าจะเป็นวัน final ค่ะ ชุดประจำชาติอ่ะเดี๋ยวเขาจะถ่ายอัดเอาไว้ก่อนวันที่14แล้วก็วันที่15เขาจะเปิดให้ดูแต่ว่าจะไม่ได้มีการถ่ายทอดแบบสดไปพร้อมกันเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเอาไม่ทันเพราะว่าเขาจะถ่ายทอดสดผ่านทีวีของที่นี่แล้วก็เวลาแล้วก็ช่วงของการถ่ายทอดสดมันค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดถ้าเกิดว่า โชว์สดชุดประจำชาติด้วยอาจจะต้องใช้เวลานานเขาก็เลย ถ่ายอัดวิดีโอไว้ ก็ นั่นแหละค่ะแล้วก็ มีอะไรอีกโยโย่พรุ่งนี้โยโย่จะโชว์ลำดาบพรุ่งนี้โยโย่ก็มี preliminary เหมือนกันนะคะซึ่งของผู้ชายอ่ะจะต่อจากผู้หญิง แล้วเอาจริงปะตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อม prelim เลยแม่ อย่าไปบอกใครเขานะรู้กันแค่นี้นี่กี่คน900 889รู้กันแค่นี้อย่าไปบอกใครเขา ยังไม่ได้ซ้อม prelim เลย โชว์พรุ่งนี้จะบ้า จะบ้า สวยพุ่งขอบคุณค่ะ final ขนตากี่ชั้น10ไปเลย CF กล้ามแขน <laughs> เหมือนมันจะเล็กลงไปแล้วมั้งเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยน้อยมากที่ได้ออกกำลังกายแต่งหน้าทำผมเองได้สวยมาก ขอบคุณมากค่ะ I am Czech and live in Thailand so you are my favorite thank you ฝากโหวตฝากโหวตขอบคุณค่ะห้องดำเมื่อคืนพูดไปแล้ว ก็อย่างที่บอกเล่าให้ฟังอีกก็ได้ห้องดำก็ไม่มีอะไรซีเรียสค่ะคำถามเป็นคำถามง่ายๆคำถามทั่วไปมันใช้คำว่า simple but not easy อ่ะนึกออกปะมันง่ายอ่ะมันง่ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายคือมันไม่ใช่คำถามแบบดีมันไม่ใช่คำถามการเมืองมันไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาวะสภาพโลกหรืออะไรเลยเป็นคำถามที่คำถามทั่วไปแต่ว่าเราแค่จะสื่อสารออกไปแล้วเราจะพูดออกไปยังไงให้เขา get feel สำหรับแพลแล้วรอบห้องดำเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ขนาดนั้นแล้วมันแต่มันก็ไม่ได้ดีแบบ คือเราก็ทำในมาตรฐานของเราเราก็พูดในสิ่งที่ตอบในสิ่งที่เขาถามให้มันได้เยอะและครอบคลุมมากที่สุด ฝนตกอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรเครียดค่ะชิล ไม่ได้ถึงกับชิลหรอกแต่ไม่ได้เครียดอะไรเลยออกมาก็จอยๆปกติทั่วไป แค่นั้น My hair is inspired from Oh really อย่าบอกใครเขา แพลคิดว่ามิสอินเตอร์มิสเตอร์ประเทศไหนหล่อสุดโอ้ เลือกไม่ได้ สาวตัดเล็บฮะ คืออะไรอะ สาวตัดเล็บคืออะไร Who is your top five? Thailand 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 and Thailand <laughs> วันจริงเราแต่งเองไหมคะก็เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะรอดูสถานการณ์แต่คิดว่าอยากจะแต่งหน้าเอง ผักเขามีสร้างเลยอะ ทรงผมเข้ากับต่างหูมาก ใช่ ไม่ได้คิดเนี่ยชุดนี้อ่ะเล่าให้ฟังก่อนชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ได้มาจากห้างที่นี่วันที่ไปช้อปปิ้ง เดินเข้าไปแล้วก็คือ เห็นสี แล้วมันคือของฉัน เอาไปลอง ซื้อมาในราคาไม่ถึง 1,000 บาทอ่ะมันเซลล์อยู่มันชื่อว่าแบรนด์โมฮิโต้ซึ่งเป็นแบรนด์คล้ายๆซาร่ามันเป็นแบรนด์ดังของที่นี่เพื่อนว่าอย่างนั้นนะ ลองเข้าไปเท่านั้นแหละปุ๊บ เสียเงินเลยจ้ะ แม่สอนมาแม่บอกว่าถ้าชอบให้ซื้อเลย แม่โจ แม่บอกว่าถ้าชอบให้ซื้อเลยอย่าคิดนานถ้าชอบใส่แล้วสวยซื้อเลยก็เลยซื้อมาแล้วเมื่อคืนตอนที่ไลฟ์อ่ะแล้วก็คิดว่าจะทำผมทรงนี้ก็คิดว่าแบบว่าฉันจะใส่ชุดอะไรดีวะแล้วก็นึกได้ว่ามีชุดตัวนี้อยู่แบบแม่เจ้าพระคุณทูลหัวจะซื้อเสื้อผ้ามาแล้วยังไม่ได้ใส่ก็เลยได้ใส่ ใส่ไปซ้อมอย่างเงี้ยแล้วออกไปข้างนอกวันนี้คือ22องศาจ้ะ หนาว หนาวไปเลยหนาวสุดๆแต่ก็บ่ยั่นเพราะเรามี อะไร มีเสื้อกันหนาวพร้อมบินแล้วนะแม่จะมาแล้วว่าดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะดีใจอ่ะดีใจอ่ะลุ้นสีชุดราตรี เจอกันเลยพรุ่งนี้สีชุดราตรีพีริมแต่งตัวสวยเก่งถูกวันขอบคุณค่ะ เสียงกับการพูดแบบพี่เบนซ์พอชิตา เราเข้ากับแพรวสุดชุดมันเรียกใช่ปะ คือแบบ เอาอะไรมาไม่สวยก่อน เนี่ย สวยจะตาย ค่อนข้างที่จะ ป๊อปปู เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราจะป๊อปปูเราก็เลยซื้อมาเลย เราจะได้รู้สึกแบบป๊อปปู โอ๊ยไม่อร่อยอ่ะไม่กินแล้ว มันแห้งไปหมดคำสุดท้ายพอเดี๋ยวลงไปกินข้าวข้างล่างดีกว่า เลิก โอ้ย หา iPad ทุกคนพรุ่งนี้ เราเดานะ ว่ามันน่าจะประมาณ1 ทุ่มที่นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะมีน่าจะมีไลฟ์แหละก็คงมีไลฟ์ผ่านกองก็ติดตามกันละกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้ ได้ schedule อะไรแน่นอนแล้วพัชจะรีบแจ้งสัญญาว่าจะรีบอัปเดตเพราะว่า schedule ล่าสุดวันนี้ก็คือมีแค่ สาวๆที่เหลืออยู่จะต้องทำการ สัมภาษณ์ แล้วก็บางคนอ่ะป่วยสงสารมากคือบางคนคือ โทรมบางคนคือปวดหัวปวดท้องอย่างมิสเวียดนามก็ปวดท้องมิสสโลวาเกียวันนี้นางก็ปวดหัวนางปวดหัวแต่เมื่อคืนโปแลนด์ก็ไม่สบาย ยูเครนนี่เป็นพวกแก๊งเดียวกันก็มีอาการแบบไม่สบายท้องเซาท์แอฟริกาวันก่อนนางก็บอกว่านางท้องไม่ดีน่าจะเป็นเพราะอาหารแล้วนี่ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยไม่รู้เป็นไรไม่เป็นไรเลยแข็งแรงเกินไป ไม่เป็นไรเลยหรือว่าเป็นเพราะว่าโดนแตนต่อยวันก่อนก็นี่รอยแตนต่อยยังมีเลย ยังเป็นรอยช้ำอยู่เลย แผลเป็นจากแตน ไม่เป็นอะไรเลยนี่ยังรู้สึกดียังรู้สึกแบบ ยังรู้สึกโอเคมาก ไม่มีอาการแบบปวดหัวตัวร้อนไม่สบายเหนื่อยไม่มี ไม่เป็นไรเลยงงคนอื่นเขา ก็ค่อนข้างที่จะป่วยกันเยอะพอสมควรป่วยกันจนถึงขั้นที่วันนี้บางคนมีปัญหาเรื่องหลัง วันนี้ถึงเขาถึงขั้นแบบต้องให้คุณหมอมาที่โรงแรมแบบมาเช็คอะไรเงี้ย เวลาใครกี่โมงรอบ prelim ก็อย่างที่บอกเลยค่ะเที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ช่วงเนี้ย เซาแอปไปไหนคะอยู่ค่ะก็ยังเจอกันอยู่ทุกวัน ชุดราตรี prelim สีอะไรดีสีอะไรดีอ๋อ โยโย่ส่งข้อความมาพอดี เดี๋ยวนะหาของให้โยก่อน หาของให้โยโย่ก่อนของของโยโย่อยู่ไหนแล้ว อ้าวเวรกรรม เจอแล้ว ของของคุณโยโอเค ของของคุณโยหนึ่งต้องห้ามลืมแบบนี้ต้องเอาไปให้นางเพราะว่าน่าจะได้เจอโยที่ซ้อมอีกหนึ่งรอบ Prelim ใช้เวเดียวกับวัน final ไหมไม่ทราบค่ะไม่มีใครทราบอะไรเลยแล้วเรายังไม่ได้ไปที่ไหนด้วย เรายังไม่ทราบอะไรเลยจริงๆไม่ได้ไปที่ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมที่จริงยังไม่เคยเห็นที่จริงแต่รู้ว่าเวทีใหญ่มาก แล้วก็โชว์ดีมากโชว์วัน final ดีมากวัน prelim ยังไม่ได้ซ้อมปรากฏพรุ่งนี้แล้วแต่ยังไม่ได้ซ้อม เลิศ เลิศจะตาย ต่างหูนึกถึงบาร์บี้มากขอบคุณค่ะ ไปดูหมอมาบอกแพลวมง ขนาดนั้นเลย ผิวแทนคือที่สุดมากขอบคุณค่ะใครมากับแม่โจแม่โจลี่บ้างพี่ข้าวพี่เบนค่ะ ใครที่จะได้เข้าไปจับมือกับแพลวหรอ ไม่รู้เลยอ่ะ แต่งหน้าเองทั้งสองรอบไปเลย สวยธรรมดาพออย่าเพิ่งตุย แต่งหน้านะวันจริงอย่าให้ใครแกง ไม่มีใครแกงดิฉันได้ค่ะดิฉันนี่แหละค่ะจะแกงตัวเอง พลังแตนมันอยู่ในตัวเรา <laughs> พี่แพรวเมาสนุกมากตอนแรกคิดว่าเป็นสาวหวานเรียบร้อยพี่เคยเป็นสาวเรียบร้อยจ้ะ เราคนเรามันต้องมีแบบหลากหลายบุคลิก เราต้องมีหลากหลายบทบาทต้องทำได้หลายอย่าง เข้าใจปะ ตอนเด็กๆเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กไม่พูดพอโตขึ้นมาพอพูดได้พูดไม่หยุด พูดไม่หยุด แต่บทจะไม่พูดก็คือไม่พูด มีใครติดโควิดบ้างไหมไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะมีแค่แบบป่วยกันเฉยๆคือนี่น่าจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อย มันแบบกิจกรรมมันหนักอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันก็ไม่ได้หนักแต่มันซ้อมเยอะซึ่งจากประสบการณ์เราไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเป็นยังไงอ้าย ขาตั้งกล้องจะหงาย คือจากประสบการณ์เราไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะเป็นยังไงกันแต่เราผ่านประสบการณ์การซ้อมแบบบ้าคลั่งมาแล้วในหลากหลายการประกวด ประสบการณ์เรามีเรารู้วิธีการเตรียมพร้อมนึกออกไหมมันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับนี่เพราะเราก็คือเดาสถานการณ์ได้แล้วนี่ก็มองว่าการซ้อมของที่นี่มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นในความคิดของพนะ แต่ว่าเขาจะมีช่วงระยะเวลาให้เราพักกันน้อยสมมติว่าซ้อม3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็คือมีแค่เบรกให้ไปเข้าห้องน้ำแค่5 นาที จิบน้ำแค่นั้นเลยแล้วก็ทุกอย่างจะต้องตรงเวลาเป๊ะๆๆๆถ้าเรามาสายเขาจะบวกเพิ่มสมมติว่าถ้าเราแบบเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุเกิดเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ทุกคนไปถึงที่ซ้อมช้า ทางครูที่เขาเป็นคนซ้อม choreography เขาก็บวกเพิ่มว่าอะถ้าเธอมาสาย15 นาทีฉันก็จะ เลิก late 15 นาทีแต่พอถึงเวลาถ้าเราตรงเวลาเขาก็ตรงเวลาพอมันถึงเวลาแบบตึ้งหมดเวลาถึงเวลาแล้วบ่าย 2ต้องหยุดก็คือหยุดแล้วก็ทุกคนก็กลับมาที่โรงแรมพักผ่อนเหมือนเดิม มันเลยชิลมากๆอ่ะ ก็เลย ส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา เท่าไหร่ ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราผ่านมาทุกรูปแบบแล้วหนักหนาสาหัส ทุกรูปแบบมาหมดแล้วมันเลยตั้งรับได้เราเลยรู้ได้แต่แค่กับที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า pattern มันก็จะใหญ่กว่าเพราะว่ามันหลายประเทศมัน70ประเทศมั้งณปัจจุบันทั้งหมด70ประเทศเพราะว่า Cambodia มาถึงแล้วซิมบับเวมาถึงแล้ว มีใครอีกหน้าที่มาทีหลังมี 3-4 ประเทศที่มาทีหลังตอนนี้ก็คือทุกคนก็คือมาถึงหมดแล้วมันก็เลย ยิ่งใหญ่ เน็ตแรงหน่อยก็โอเคนะพรุ่งนี้จะกรีดตากี่หางกำลังคิดอยู่ เมื่อกี้เพิ่งเปิดอินสตาแกรมเจอแบบ คลิปที่แบบแต่งหน้าแล้วอายไลเนอร์แบบ มันน่านะแต่ถ้าจะทำจริงๆอ่ะมันจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ทำนั่นแปลว่าจะต้องตื่นมาตั้งแต่ ตี 3เพื่อทำการวาดโครงอายไลเนอร์ ไม่งั้นไม่จบ นึกออกไหม เอากำลังใจไปให้กับคุณค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะที่จะมาอัปเดตกันคือวันนี้ช่วงเนี่ยเดี๋ยวจะต้องลงไปทานข้าวแล้ว เดี๋ยวทานข้าวจนถึงบ่าย 3แล้วบ่าย 3:30ก็ไปซ้อมต่อ แล้วก็ซ้อมถึง6 โมงแล้วก็กลับมาพักผ่อนส่วนคนที่ยังไม่ได้ซ้อมคนที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์เขาก็ต้องมาสัมภาษณ์ต่อ ซึ่งแพลก็คงจะจบแค่ประมาณ6 โมงเย็นวันนี้ก็จะถือว่าเลิกเร็วแล้วก็มีเวลาพักผ่อนก็เดี๋ยวอาจจะไปออกกำลังกายต่อตอนเย็น ตำนานหน้าผม5 ชั่วโมง <laughs> มีอยู่จริงนะจ๊ะ เปลี่ยนชุดไปอีกเหรอจริงๆอ่ะไม่อยากเปลี่ยนแล้วเลยอ่ะเพราะว่ามันหนาวมันไม่มีชุดที่คือจะใส่ชุดแบบเป็นกางเกงขายาวกับเสื้อแขนยาวเลยนะมันหนาวมากอะที่เนี่ย หนาวมากแล้วเลย ส่วนเรื่องของ prelim เรื่องของ final นะคะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตกันเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ตอนที่พอได้ข้อมูลตอนนี้พอก็ยังไม่มีข้อมูลอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า ยังไม่ได้ไปซ้อมที่จีนยังไม่ได้ซ้อม prelim ด้วยทุกวันที่ไปซ้อมอยู่เนี่ยคือซ้อม final หมดเลย เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะได้ซ้อมคืนนี้เดานะ เดา ว่าอย่างนั้น เอาล่ะ ขอตัวนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเป็นเวลา lunch time เดี๋ยวต้องไปทานข้าวกับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตกันนะคะฝากโหวตให้ด้วยนะคะ อุ้ยถ้าอยากทานอาหารหลากหลายลองสั่งในเบอร์บลานะคะละอุ้ยขอบคุณค่ะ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  เอ้ยเดี๋ยวสั่งอาหารมากินดีกว่า เย็นวันนี้เย็นวันนี้เดี๋ยวจะลองกดสั่งมาดู วันนี้แต่วันนี้ไปช้อปปิ้งมาเยอะเหมือนกันนะได้แบบผลไม้โยเกิร์ตได้มา ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับแรงโหวต สำหรับคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับโหวตพรุ่งนี้รอติดตามกันได้เลยในส่วนของ preliminary คุณเอสมอน ฉันทำตามที่เธอบอกไง ต้องสวยทุกวัน เดี๋ยวครูไม่พอจะเดี๋ยวครูจะไม่ให้คะแนนเดี๋ยวครูไม่ให้สอบผ่าน นะคะพรุ่งนี้ preliminary แล้วยังไงฝากติดตามชมด้วยส่วนเรื่องของเวลาเรื่องของใดๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน ให้เร็วที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกแรงโหวตขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่มา ส่งมาให้นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ ยังไงแล้วเหลือเวลาอีกแค่4 วัน ฉันยังไม่อยากกลับไปหรอกนะประเทศไทยเนี่ย รอฉันก่อนฉันยังไม่อยากกลับไปฉันอยากอยู่ต่อ ไปแล้วนะคะไปทานข้าวกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยด้วยกันใหม่บ๊ายบาย